กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ช่องการศึกษาก็มีพระสมเด็จนะครับกรุวัดสะตือนะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ นะครับ พุทธศิลป์ก็ใกล้เคียงกับวัดระฆังนะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้นะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าพุทธศิลป์พิมพ์ทรงสวยงามนะครับสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับธรรมชาติของเนื้อพระก็ถือว่าดูง่าย นะครับลงยางรักเคลือบมาด้วยนะครับ พระวัดสะตือก็ สร้างมาเป็นร้อย กว่าปีแล้วเหมือนกัน นะครับนับอายุการสร้างก็เกิน150ปีนะครับ เป็นพระยุคท้ายๆนะครับที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้นะครับในราวปีพ.ศ. 2413นะครับก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับ ก็ตามประวัติก็กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ออกจากกลุ่มใหม่ๆนะครับ พวกเซียนทั้งหลายไม่ค่อยจะยอมรับนะครับพระกลุ่นี้ แต่พระกลุ่นี้นะครับไม่ได้มีการทำเก๊ขึ้นมาแน่นอนนะครับเป็นของแท้ 100% นะครับเป็นพระที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้าง นะครับแน่นอน นะครับ เราศึกษาได้จากธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงของเนื้อผงปูนนะครับ พระกรุวัดสะตือนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยมี ลักษณะการปูดบวมปลีแตกของเนื้อผงปูนเยอะมากเทียบเท่ากับบางพรมนะครับ เพราะว่าพระอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เปียกชื้นมากเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นการปลีแตกปูดบวมหรือเป็นฟองเต้าหู้นะครับก็ยังไม่เกิดเยอะเท่ากับพระบางขุนพรหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูรูปแบบความหมดแห้งเหี่ยวย่นรูปแบบการงอกได้เหมือนกันนะครับ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงก็เหมือนกับวัดระฆังเลยนะครับพิมพ์นี้เส้นซุ้มเห็นไหมครับ พระพักตร์เหมือนกับพิมพ์ช่างหลวงนะครับพระเกศนะครับดูดีก็จะทะลุซุ้มนะครับ เห็นไหมครับพระพักตร์กลมสวยงามนะครับลำตัวก็รูปทรงอกกระบอกนะครับแขนทิ้งดิ่งหักศอกเห็นไหมครับนั่งปังคสมาธิ หน้าตักมีเส้นชายจีวรนะครับก็กระดกสวยงามนะครับ ฐานเรือก็แอนโค้งนะครับเห็นไหมครับพุทธศิลป์ด้านนี้เข่าจะแกะติดกับหน้าตักนะครับ ฐานสิงก็คมชัดสวยงามนะครับ ฐานหมอนก็ล่ำบึก นี่คือพระ สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จครูวัดสตือนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้หนึ่งองค์นะครับที่นำเพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้นะครับ เมื่อเราส่องพระกลุ่นี้ชุดนี้นะครับ ก็ใช้รูปแบบหลักการเดียวกันนะครับในการศึกษาพระเนื้อผงปูนนะครับวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยนะครับหรือกลุ่อื่นๆนะครับที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้าง นะครับ เมื่อเราส่องพิจารณานะครับเพื่อนๆดูความแห้ง ของผิวพระก่อนนะครับนี่คือชั้นน้ำว่าน นะครับนี่คือสีน้ำว่าน นะครับนี่คือสียางรัก นะครับ เพื่อนๆดูนะครับลักษณะความแห้งของเนื้อพระ เห็นไหมครับพระแท้เนื้อพระค่อนข้างที่จะหยาบนะครับองค์นี้เป็นก้อนๆนะครับ กรุวัดสะตือเนื้อหยาบนะครับเนื้อหยาบเป็นก้อนเลยนะครับหลายๆแม่พิมพ์ที่ผมเคยส่องมานะครับก็เนื้อลักษณะออกเป็นประมาณนี้ นะครับ เนื้อพระค่อนข้างที่จะหยาบ นะครับแต่เราดูความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับเห็นไหมครับ ความหดเหี่ยวความแห้งนะครับของเนื้อพระเป็นธรรมชาติไหมครับเป็นธรรมชาติมากนะครับ เห็นไหมครับมีปูนสุกนะครับที่ งอก นะครับระเหยออกมา ปกคลุม ชั้นยางรักเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยบ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับ แล้วละอองปูนเหล่านี้เห็นไหมครับจะมีความนวลนะครับเป็นขาวขุ่นๆนะครับ จะไม่ชื้นจะไม่เปียกเห็นไหมครับธรรมชาติของแท้เนี่ย นะครับขับออกมาจากไหนขับออกมาจากในองค์พระนะครับจากในเนื้อปูนน้ำปูนนั่นเองนะครับขับออกมาพร้อมน้ำพร้อมความชื้นพร้อมน้ำมันนะครับมาเคลือบพื้นผิวด้านบน นะครับ นี่คือธรรมชาติของละอองปูนสุกนะครับ แล้วเพื่อนดูสีน้ำว่าน ถ้าเราดูสีน้ำว่านนะครับก็เหมือนกับพระวัดระฆังนะครับในหลายๆองค์หลายๆแม่พิมพ์นะครับ สีน้ำว่านก็จะใกล้เคียงกัน นะครับ เนี่ย ในองค์นี้ก็สีน้ำว่านอมเหลืองนะครับเห็นไหมฮะ ก็สัดส่วนของสีสันก็จะกระจายนะครับเข้มบ้าง อ่อนบ้าง เห็นไหมครับ ก็จะ หลากหลายออกไปนะครับจะไม่เป็นพื้นเดียวทั้งหมด นะครับ ลักษณะแบบนี้ผมบอกเลยว่าทำยากนะครับถ้าเป็นของเก๊ก็จะทำโซนเดียวทั้งหมดนะครับ แล้วสีของพระเก๊นะครับส่วนมากแล้วก็จะชื้นๆนะครับอมน้ำมันอมสีนะครับจะไม่แห้ง เหมือนของแท้แบบนี้นะครับของพระของแท้นี่แห้งสนิทนะครับ เนี่ยก็มี คราบดินกรุนะครับทับถมกับ ขี้ตะกันต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในกรุก็ยังเห็นนะครับเนี่ยบริเวณนี้ ทับถมกันอยู่นะครับมีทั้งปูนสุกมีทั้งคราบดินนะครับคราบดินคือคราบกรุนั่นเองนะครับที่มาเกาะ ยึดกับเนื้อพระภายหลังนะครับ เนี่ยบริเวณนี้ที่พอเราจะพอได้เห็นนะครับ ไล่มาเพื่อนดูนะครับเนื้อสัดส่วนที่กระเทาะเห็นไหมครับเราจะเห็นเนื้อชั้นใน ชัดเจนนะครับเนื้อชั้นในเนี่ย เห็นไหมครับ นี่สัดส่วนที่กระเทาะใหม่นะครับ เนื้อพระนี่แห้งเป็นธรรมชาติเนี่ยสัดส่วนที่กระเทาะออกไปนะครับเราจะเห็นลักษณะเนื้อปูน นะครับชั้นใน ก้อนเนื้อหยาบมากเห็นไหมครับ แล้วไล่มาเพื่อนๆดูปูนสุก นะครับ งอกระเหยออกมานะครับ จากในองค์พระ ขึ้นมาทับถมชั้นรักอีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยแล้วก็สีเห็นไหมครับเพื่อนๆดูเนื้อปูนสุก เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะสีแห้งๆขาวขุ่นนวลๆนะครับ ดูง่าย นะครับลักษณะแบบนี้ แล้วดูรูปแบบการงอกที่ทับซ้อน เห็นไหมครับ ลักษณะการงอก มีลักษณะการงอกเห็นไหมครับปูดบวมเหมือนกัน แต่ก็ถือว่า เกิดขึ้นน้อยกว่าบางพรมนะครับ บริเวณนี้ถ้าได้ส่องจริงเนี่ยนะครับจะเห็นลักษณะการงอกเนี่ยบริเวณริ้วเนี่ยนะครับปูนดิบงอกเยอะมาก นะครับ ทั้งสองด้านเลย เนี่ยในบริเวณนี้แต่ตรงนี้ถ่ายภาพ มานะครับค่อนข้างจะมืด นะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับ ลักษณะการงอกปูดบวมของเนื้อพระ ของเนื้อปูนนะครับปูดบวมขึ้นมา แล้วผิวพระก็หดเหี่ยวเป็นธรรมชาตินะครับหดแห้งเหี่ยวยน เห็นไหมครับ มีชั้นน้ำว่านมีชั้นยางรักเคลือบอีกชั้นหนึ่ง แล้วดูความเหี่ยวย่นของชั้นปูนเห็นไหมครับเกิดรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นที่เป็นธรรมชาตินะครับ พระแท้เนี่ย ดูแล้วไม่ชื้นไม่เปียกนะครับ ลักษณะกายภาพของเนื้อพระ ก็เป็นธรรมชาตินะครับเนื้อปูนจะงอกจะปูดจะบวมนะครับเห็นไหมครับ งอกซับซ้อนกัน เป็นกระจุกกระแจะนะครับเนี่ย บริเวณเหล่านี้ใช่ทั้งนั้นนะครับเนี่ย แล้วผิวพระก็ไม่เรียบตึงเลยเห็นไหมครับ มีความหดเหี่ยวมีลักษณะการผุพรุนสึกกร่อนนะครับทับถมกันซับซ้อนกันในอยู่ ในพื้นที่เดียวกันนะครับ เขาเรียกว่ากายภาพเนื้อพระที่หลากหลายนะครับลักษณะของเนื้อพระที่มีความหลากหลายนะครับมีทั้งงอกมีทั้งผุมีทั้งพรุนนะครับมีทั้งสึกกร่อน นะครับ ซับซ้อนกันอยู่ในจุดจุดเดียว นะครับบ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับของพระองค์นั้นๆเห็นไหมครับเพื่อนๆดูฐานสิครับ จะมาคมเป็นสันตั้งโดนะครับไม่เหี่ยวไม่ผุไม่ย่นไม่พรุนเลยไม่แห้งไม่เหี่ยวเลยก็ไม่ใช่นะครับ พระแท้ต้องเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบนะครับเพราะว่าอะไรเพราะสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับก็เกิน150ปีเหมือนกันนะครับสำหรับพระกรุนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบเหล่านี้ ถ้าเราศึกษาดูดีๆนะครับก็จะใกล้เคียงกับพระวัดระฆังบางพรหมหรือเกศชโยนะครับรูปแบบการงอกต่างๆเหล่านี้การเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับได้จากวัสดุชนิดเดียวกันนะครับ การเปลี่ยนสภาพการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนนะครับก็จะเป็น ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อายุพระ ถ้าเทียบกับพระยุคต้นก็อาจจะห่างกันหลายๆสิบปีนะครับเพราะว่าพระกลุ่นี้เป็นพระที่สร้างยุคท้ายๆนะครับ เห็นเพื่อนดูดิครับ บริเวณนี้มีปูนสุกมีลักษณะการ งอกระเหยมาทับถมชั้นรักชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยก็มีลักษณะการงอกที่ทับถมเห็นไหมครับ บริเวณนี้ก็ลักษณะการงอก เม็ดปูนนะครับ ถ้าได้ส่องจริงอ่ะเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับรายละเอียดเหล่านี้ ภาพเนี่ย พอที่จะดูได้เป็นแนวทางไม่ 100% นะครับผมขอบอกเลยว่า ไม่ 100% นะครับต้องได้ส่ององค์จริงเท่านั้นและเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าภาพบางภาพถ้าท่านปรับแต่งมาเยอะนะครับ ดูแล้วก็อาจจะใกล้เคียงนะครับเพราะเพิ่มสีเพิ่มแสงเข้าไปนะครับทำให้เนื้อพระดูยาก บางองค์นี่เนื้อเปียกชื้นนะครับอมน้ำมันแต่พอปรับแสงปรับสีเข้าไปนะครับทำให้สว่างขึ้นทำให้ดูแล้วคล้ายๆของแท้นะครับแต่พอได้ส่องจริงก็กลับเป็นพระเก๊ทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยเพื่อนดูลักษณะการงอกที่ซับซ้อนเห็นไหมครับบริเวณนี้ เป็นเส้นเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไข่ไข่กระจุกกระแจะ มันเรียกรูปแบบการงอกของเนื้อผงปูนนะครับ ในพระแท้จะก่อเกิดลักษณะนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็กายภาพสีสันก็อีกไปรูปแบบหนึ่งนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเนื้อปูนแห้งๆนะครับ มีความเหี่ยวย่นมีความหดแห้งเหี่ยวย่นชัดเจนเห็นไหมครับ เนื้อชั้นในเนื้อชั้นนอก ความหดเหี่ยวลักษณะการผุพรุนนะครับ เนี่ยรายละเอียดเหล่านี้นะครับจะมีลักษณะการผุพรุนสึกกร่อนไปในตัวนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ สัดส่วนที่ไม่มีน้ำว่านเห็นไหมครับก็มีแต่เนื้อปูนขาวๆนวลๆขุ่นๆนะครับ สัดส่วนที่มีสีน้ำว่านนะครับปกคลุมเนี่ย ก็เป็นสีสันน้ำว่านแห้งๆนะครับทับถมอยู่กับเนื้อปูนนะครับ ไล่มาอีกเห็นไหมครับ เนี่ยความบดแห้งเหี่ยวย่นงอกผุพรุน อยู่ในจุดเดียวกันทั้งหมดนะครับก็เรียกว่ารูปแบบที่ทับซ้อน ไล่มาดูบริเวณนี้เห็นไหมครับ ยังมีทั้งคราบดินกรุนะครับ ที่โปะติดอยู่บ้างเนี่ยในบริเวณนี้ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ เนี่ยลักษณะการผุพรุนสึกกร่อนนะครับของเนื้อพระ บ่งบอกถึงความเก่าของพระองค์นี้นะครับว่าเป็นพระแท้ แน่นอนนะครับ นั้นเพื่อนดูความแห้งของเนื้อพระทีครับ ไม่มีความชื้นเลย ไม่มีการอมน้ำมันนะครับไม่ทึบแสงเลยเพื่อนดูสิครับ ความบดแห้ง เป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย นี่ผมถ่าย ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับสีสันวันนั้นก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าผมเพิ่มแสงเข้าไปนะครับ จะให้เพื่อนๆได้เห็นลักษณะกายภาพของเนื้อปูนนะครับที่ละเอียดขึ้นเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้เพื่อนๆดูนะครับว่าภาพจะชัดขึ้นยังไง ผมเพิ่มแสงขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับรู้สึกว่าเนื้อพระ สีสันจะเข้มขึ้นเห็นไหมครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นรูปแบบการงอกที่ซับซ้อนแบบนี้ เห็นไหมครับที่ภาพถ่ายเมื่อกี้ ไม่ได้เพิ่มแสงเข้าไปนะครับก็ไม่เห็นลักษณะเหล่านี้เด่นชัดเท่าไหร่ นะครับแต่พอผมเพิ่มแสงเข้าไปนะครับก็จะเห็นรูปแบบเหล่านี้ที่ซับซ้อนขึ้น รายละเอียดเหล่านี้เห็นไหมครับจะได้เห็นชัดเจนขึ้นลักษณะการงอกต่างๆในจุดกร่อนเห็นไหมครับ รูปแบบความหมดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อพระ เห็นไหมครับเห็นขึ้นมาชัดเจน เนี่ย นะครับเวลาผมบรรยายผมจะมาปรับเองนะครับ มันจะไม่เพี้ยนจนเกินไปนะครับมันจะไม่เกินจริงอยู่ในรูปแบบของสีสันวรรณะเดิมนะครับรูปแบบเดิมๆนะครับ เพื่อนๆเมื่อเพื่อนศึกษาเพื่อนดูเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับถึงธรรมชาติเหล่านี้นะครับความหมดเหี่ยวลักษณะความหมดแห้งเหี่ยวย่นลักษณะการผุพรุนสึกกร่อน นะครับในจุดเหล่านี้ เห็นไหมครับ เวลาเพื่อนส่องพระองค์จริงนะครับหรือมีพระเนี่ยหยิบมาส่องนะครับเพื่อนๆจะได้จินตนาการภาพได้นะครับจะได้จินตนาการรูปแบบได้ ว่าของแท้รูปแบบมันเป็นยังไงนะครับ รูปแบบของเนื้อพระเนี่ยรูปแบบความหมดเหี่ยวเนี่ยนะครับรูปแบบการงอกผุพรุนนะครับมีทั้งดินกรุมีทั้งปูนสุกนะครับที่ทับถมกันซับซ้อน รายละเอียดเหล่านี้นะครับเพื่อนๆจะได้ พิจารณาได้ถูกนะครับ จะได้เห็นลักษณะที่เด่นชัดนะครับ เห็นเพื่อนดูลักษณะการงอกผุพรุน ซับซ้อนในจุดจุดเดียวกันเห็นไหมครับมีทั้งปูนสุกมีทั้งปูนดิบนะครับ นี่บริเวณนี้ก็มีปูนสุกนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยปูนดิบที่งอกขึ้นมา เห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับเราจะได้เห็นเด่นชัดขึ้นถ้าเราปรับภาพให้สว่างขึ้นสักหน่อยนะครับแต่อย่าไปปรับทั้งเพิ่มทั้งสีทั้งแสงนะครับปรับเยอะแล้วมันจะเพี้ยนนะครับเพี้ยนแล้วเราก็ดูไม่ได้เลย นะครับจะไม่เหมือนองค์จริง ถ่ายยังไงก็ได้นะครับให้ได้สีสันวรรณะดูแล้วในภาพถ่ายกับพระองค์จริงนะครับให้ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อผมพิจารณาจะได้พิจารณาเพื่อนได้ง่ายนะครับและเพื่อนดูชั้นเนื้อปูนเห็นไหมครับ ความหมดเหี่ยวความไม่เรียบตึงของพระแท้นะครับความหมดแห้งเหี่ยวย่นงอก นะครับในจุดจุดเดียวเนี่ยเราเนี่ยนะครับเพื่อนดูสิครับ งอกทับซ้อนกันเยอะแยะมากมายนะครับ ลักษณะกายภาพแบบนี้ก็เรียกว่า รูปแบบการงอกของปูนดิบปูนสุกนะครับที่ซับซ้อนกัน นะครับของเก๊คุณจะมานั่งตกแต่งรายละเอียดเหล่านี้ได้ไงนะครับผมบอกเลยว่าของเก๊ทำไม่ได้ครับ นะครับ ทำยาก เนี่ยเพื่อนดูลักษณะการงอกสิครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ขยายหรือเราไม่ส่องไม่พิจารณานะครับ หยิบพระมาเนี่ยมึงจะรู้ได้ไงว่าพระองค์นั้นแท้เก๊นะครับ ไอ้พวกเซียนทั้งหลาย นะครับไอ้เซียนกำมะลอ นะครับ ไอ้เซียนที่เข้าข้างแต่พระตัวเองนะครับพระของคนอื่นนี่มึงตีเก๊หมด นะครับ เพื่อมึงจะขายพระของพวกมึงในราคาที่มึงแพงนะครับจันไรนะครับไอ้พวกนี้ พระกลุ่มนี้นะครับไอ้พวกมันก็บางคนสมัยย้อนไป 30-40 ปีที่แล้วนะครับไม่ยอมรับไม่นิยมเหมือนกันนะครับไม่เล่น นะครับ คนที่เขาอยู่ในละแวกวัดเขาอยู่ในพื้นที่นะครับเขา บูชาเก็บสะสมกันมาตั้งนานแล้วนะครับ ใครจะไม่สนใจก็เรื่องหัวเขาช่างหัวเขานะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอมีโอกาสได้เช่ามีโอกาสได้ส่องนะครับถ้าราคาไม่สูงมากก็เช่าเก็บได้เลยนะครับขอแนะนำนะครับพระกลุ่มนี้มีพุทธคุณนะครับเท่ากับวัดระฆังบางพรมหรือเกศโยนะครับเพราะว่าสร้างจากสมเด็จพุทธจารย์โตเหมือนกันนะครับวัตถุประสงค์ที่สร้างพระนะครับกลุ่มนี้ก็เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับก็คือเป็นวัตถุประสงค์ที่ดีของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเก็บสะสมอนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้สืบทอดต่อได้ศึกษาต่อนะครับ ได้บูชาต่อ นะครับ ราคาอาจจะไม่สูงนะครับเหมือนกับพระวัดระฆังก็ช่างหัวเขานะครับแต่ด้านพุทธคุณนี่ผมบอกเลยว่าเต็ม 100% เหมือนกันนะครับ พระจะคุ้มครองพุทธคุณต่างๆจะคุ้มครองเราต้องปฏิบัติตัวเป็นคนดีด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะนำพระ ของเพื่อนๆมาบรรยายให้รับชมกันอีกนะครับถ้าได้ผมได้พระมาใหม่นะครับผมก็จะนำมาถ่ายแล้วก็บรรยายเพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ